มาละ มาอย่างไว มาอย่างไว อู้มาอย่างไว
หิมะมาแล้วจ้า
นอนด้วยกันแล้วฮะ
ฝนจะตกฟ้าจะร้อง หิมะจะลง ร้านเฝอก็เปิดเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้ คนก็มาเรื่อยๆนะ ฝนตกนะ
ร้านเฝอเวียดนามแถวบ้านเรามันจะมีร้านเนี้ยค่ะที่ดังที่สุดในย่าน เขาก็มีหลายสาขานะคะ แต่ว่าสาขาเนี้ยคนจะมากินเยอะมากเลยค่ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะ
ทำงานร้านเฝอก็เกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังเห็นว่าลูกค้าเนี่ยเข้าออกเข้าออกเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่เคยตกเลยค่ะ จริงๆนะคะว่าส่วนตัวแล้วร้านเนี้ยขายดีมากเลยค่ะ ภาพอาจจะมืดไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นร้านสไตล์จีนเขาเลยเปิดแสงไม่เยอะค่ะ
YouTube YouTube อาหารของเราน่ากินนะ
แล้วก็คือผักเครื่องเคียงค่ะ
นี่ก็เป็นอ่าซีฟู้ด แล้วก็ ให้สาวสวยยกไปเสิร์ฟ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวผัก เนื้อ
แล้วก็ข้าวหน้าไก่ย่างค่ะ
Thank you ค่ะ ถ่ายคนสวยด้วยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะ
What table?
นี่ก็เป็น fried egg roll ค่ะ
นี่วันนี้ อาหาร เช้ากลางวันเย็นของเรา กับข้าว
ข้าวผัดเราก็มีหลายแบบค่ะ
What that
ทั้งไก่หมูเนื้อค่ะ
four โอเค อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้ก็จะเป็น พี โฟร์ เป็นเนื้อแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อสดแล้วก็เนื้อ เนื้อสดลวกก็ก็เป็นเนื้อติดมันลวก เตี๋ยวเนื้อ นี่เป็นไฟวันทอนวันนี้จะทอดดำไปนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นกับขนมจีนเขาเรียกอะไรวะหมู
Vermicelli noodle.
แต่ กิวพอกโอ เค
It's not too dark. It's very
อันนี้เป็น บาร์บีคิว Korea นี่นี่เขาไปจับเขาไปจับหอยมากันที่ทะเล พี่ญาติพี่น้องของเจ้าของร้าน เยอะมากอ่ะ เป็นหอยสังใช่ไหมแบบเนี้ยเขาเรียกหอยสังไหม จะมีกิจกรรมหลังบ้าน
ช่วงลูกค้าเงียบๆเราก็จะมีการทำอะไรกินกันหลังครัวค่ะ
ที่ที่ที่เอาไว้ทำกัน อร่อยกันทั่วหน้า น่ากินมากอ่ะ
พอลูกค้าเข้าเราก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่กันต่อค่ะ
นี่ก็เป็นลูกค้าคนประเทศเพื่อนบ้านเราลาวน่ารักมาก
ลูกค้าสามคนแม่ลูกนี้ก็เป็นลูกค้าประจำ เขายินยอมให้เราถ่ายค่ะ ก็ขอบคุณเขามากๆเลยค่ะ ทำงานมาก็จะเป็นปีแล้วค่ะ ก็บอกตรงๆว่าชอบงานที่นี่มาก เพราะว่ามันรู้สึกว่าสบายๆ แค่ให้รับผิดชอบงานตัวเองให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ที่ร้านติดกล้องเยอะค่ะ เจ้านายเขาก็อาจจะมองเราทางกล้องมั่ง ก็ไม่มีอะไรมาให้ลำบากใจค่ะ แถมลูกค้าที่มาก็ใจดีแล้วก็กันเองมากๆด้วยค่ะ มีลูกค้าหลายคนเลยค่ะที่ขับรถมาจากรัฐใกล้เคียงกัน เพราะว่าบางรัฐอย่างเช่นนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยห่างกันแค่หนึ่งชั่วโมงขับรถค่ะ ก็มากันเยอะเหมือนกันค่ะ รายได้ค่าตอบแทนก็อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นอยู่กับความขยันของเราแล้วก็ มันก็มีวันฟลุกด้วยค่ะ อย่างบางวันก็ได้รับเยอะ บางวันก็ได้รับน้อย ก็ถัวๆเฉลี่ยกันไปก็โอเคค่ะ อยู่ได้เลยสบายๆค่ะ งานร้านอาหารเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากค่ะ สนุกค่ะ ร้านนี้ก็อยู่กันเหมือนพี่ๆน้องๆกันค่ะ ช่วยเหลือจุนเจือต่อกันค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน วันนี้ลูกค้าเยอะค่ะ ก็อากาศหนาวเพราะว่ามันมีหิมะลงแล้วก็ ลูกค้าก็ชอบมากินตอนช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยค่ะ ขายดีมากๆ ก็ทำให้เรามีรายได้ดีพอสมควรเลยค่ะวันนี้ มีข่าวว่าท่านประธานาธิบดีจะให้ยกเลิกเก็บภาษีรายได้จากทิปค่ะ ถ้าทำได้จะดีมากเลยค่ะ ก็คือเขาจะถ้าเราได้รับทิปเขาจะไม่เก็บภาษีจากทิปที่เราได้รับจากเครดิตค่ะ โอ้โห จะดีมากเลยค่ะ ทุกคนก็ใจจดใจจ่อรอฟังข่าวดีอันนี้ค่ะ ก็ภาวนาให้ ผ่านเร็วๆค่ะ ข้อดีของการทำงานร้านอาหารอีกข้อก็คือ ถ้าเราเกิดมีวันต้องทำธุระหรือป่วยฉุกเฉิน เราสามารถเปลี่ยนกับเพื่อนได้ค่ะ หัวหน้าก็ไม่ว่าหัวหน้าเขาก็จะจัดตารางให้เราใหม่ค่ะ มันดีมากเลยค่ะ เราชอบ ท้ายคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนีย Family ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เต๋าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเต๋าจะเอาคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ